สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะพาไปทำความรู้จักกับ Multimodal Transportation นะคะ หรือว่าการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบค่ะ
Multimodal Transport นะคะ คือการรับขนของโดยมีรูปแบบการขนส่งที่แตกต่างกันตั้งแต่สองรูปแบบขึ้นไป ภายใต้สัญญาขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบฉบับเดียว โดยขนส่งจากสถานีต้นทางไปยังสถานีปลายทาง โดยการขนส่งหลายรูปแบบแต่ละโหมด มีผู้ให้บริการขนส่งหรือนิติบุคคลที่รับผิดชอบแตกต่างกัน โดยจะอยู่ภายใต้สัญญาเดียว หรือมีผู้ให้บริการรายเดียวค่ะ
ความสำคัญ การขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบเป็นตัวสร้างโอกาสทางด้านการค้าใหม่ๆ อย่างมาก โดยเฉพาะการค้าที่กำลังจะพัฒนาเข้าสู่กรอบของการค้าระหว่างประเทศอย่างมีระบบค่ะ และเข้าใจขั้นตอนมากขึ้น ทั้งยังทำให้ฝ่ายบริหารของรัฐบาลแต่ละประเทศได้ตื่นตัว เพิ่มความรู้เรื่องของการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบเป็นอย่างมากค่ะทำให้ก่อให้เกิดผู้ส่งออกหน้าใหม่นะคะ ได้มีโอกาสสามารถเข้าถึงตลาดต่างประเทศได้โดยการขนส่งของทั่วโลกได้อย่างง่ายดายค่ะ องค์ประกอบของการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ หนึ่ง เป็นรูปแบบการขนส่งสินค้าค่ะ หรือการเคลื่อนย้ายสินค้าที่มีลักษณะการขนส่งหลายรูปแบบ แบบมาผสมผสานกัน ภายใต้ผู้ให้บริการขนส่งรายเดียว ซึ่งจะต้องรับผิดชอบตั้งแต่สินค้าต้นทางไปจนถึงปลายทางค่ะ สอง การขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบมุ่งเน้นให้เกิดประสิทธิภาพด้านต้นทุนค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับการขนส่งทางถนนแล้ว โดยการขนส่งประเภทนี้จะทำให้ความสำคัญต่อประเภทการขนส่งหลักได้แก่ การขนส่งทางรถไฟ หรือการขนส่งทางน้ำค่ะ โดยจำกัดระยะทางในการขนส่งทางถนนให้น้อยที่สุด รวมถึงการใช้ในระยะทางสั้นๆ ในช่วงต้นทางหรือในช่วงการส่งมอบสินค้าปลายทางค่ะ สาม จะเป็นลักษณะของการขนส่งที่เรียกว่า door to door delivery ค่ะ หรือการขนส่งจากประตูจนถึงประตู หรือการขนส่งจากต้นทางไปถึงปลายทางค่ะ
รูปแบบของการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบนะคะ หนึ่ง ประเภท Sea Air ซึ่งเป็นการใช้วิธีการขนส่งทางทะเลเชื่อมต่อกับวิธีการขนส่งทางอากาศ สอง ประเภท Rail Road Inland สาม ประเภท Air Truck ซึ่งเป็นการใช้การขนส่งทางรถบรรทุกสนับสนุนการขนส่งทางอากาศค่ะ สี่ นะคะ ประเภท Land Bridge ค่ะ ซึ่งเป็นการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบระหว่างประเทศ ที่ใช้รูปแบบการขนส่งทางบกเชื่อมกับการขนส่งทางทะเล ในลักษณะ Sea Land Sea นะคะ นิยมใช้ตู้บรรทุกสินค้าของการขนส่งต่อเนื่องข้ามทวีป โดยเชื่อมทะเลสองฟากแผ่นดินเข้าด้วยกัน ในลักษณะคล้ายสะพานบกนะคะ ห้า ประเภท Mini Bridge นะคะ การขนส่งนี้คล้ายกับ Land Bridge ค่ะ แต่เป็นการเชื่อมการขนส่งแบบ Sea Land เท่านั้นนะคะ และโดยมากเป็นการเชื่อมระหว่างการขนส่งทางทะเลกับทางรถไฟค่ะ
ประโยชน์ของ Multimodal Transport เนี่ยครับ มีประสิทธิภาพในการขนส่งสูงนะครับ เนื่องจากเป็นการขนส่งแบบ door to door และยังติดตามงานได้ง่ายด้วยครับ สามารถเข้าถึงการขนส่งระยะไกล และควบคุมเวลาของผู้ขนส่งหลายรายเนี่ยให้ตรงตามเวลาครับ และรูปและยังลดค่าใช้จ่ายในการทำเอกสารด้านโลจิสติกส์ด้วยครับผม แล้วบทบาทหน้าที่ของการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบเนี่ย มันเป็นวิธีการและขบวนการขับเคลื่อนย้ายสินค้า จากหน้าโรงงานผู้ส่งเนี่ยไปยังหน้าโรงงานผู้รับหรือว่าร้านค้านะครับ โดยการดูแลของผู้ประกอบการรายเดียวเนี่ยจึงง่ายต่อการดูแลนะครับผม และการและพวกการขนส่งอย่างต่อเนื่องหลายรูปแบบเนี่ยเป็นรูปแบบที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับผม ให้บริการแบบว่าต้นทางไปยังปลายทางภายใต้สัญญาที่ตกลงกันไว้ครับ
ตัวอย่าง Piggyback หรือ Rail หมายถึงการขนส่ง Transportation ร่วมกันระหว่างรถบรรทุกกับรถไฟค่ะ โดยใช้กันมากในประเทศละตินนะคะ อเมริกา และประเทศยุโรปค่ะ เหมาะมากสำหรับภายในประเทศ อย่างกรุงเทพนะคะจะส่งไปยังหาดใหญ่ ซึ่งมีเส้นทางรถไฟวิ่งผ่าน เนื่องจากการควบคุมความรวดเร็ว แน่นอน และประหยัดต้นทุนต่ำค่ะ ในช่วงการขนส่งนะคะ ทางรถไฟระยะไกลประกอบด้วยความคล่องตัวค่ะ ในการรวบรวมและการจัดส่งสินค้าในลักษณะ door to door โดยรถบรรทุกค่ะ